ครับมาอัปเดตบันเทิงแรกวันนี้นะครับ อยู่ที่เรื่องของญาญ่าหญิงนะครับดาราสาวโกอินเตอร์ไปแล้วนะครับ ญาญ่าหญิงปัดควงอ๋อมดูหนังนะครับโต้หนุ่มเกาหลีตามจีบด้วยแล้วก็คุยฟุ้งครับว่าได้เซ็นสัญญาแคสติ้งหนังเรื่องใหม่ ที่ต่างประเทศด้วยนะครับญาญ่าหญิงปัดควงอ๋อมดูหนังนะครับบอกตนทำงานโต้อัพรูปกระจกคล้ายฝ่ายชายนะครับลั่นตอนนี้เป็นแค่เพื่อนนะครับ แล้วก็แจ้งว่าไปต่างประเทศคนเดียวแล้วก็เคลียร์เรื่องหนุ่มเกาหลีที่ตามจีบด้วยแจงแค่รู้จักกันในงาน แล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าหนัง Only God Forgives ที่เธอแสดงด้วยนั้นกระแสไม่ดังไม่เปรี้ยงป้างอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ยังบอกอีกว่ายังมีเอเจนซี่ต่างประเทศนะครับดึงตัวเธอเซ็นสัญญานะครับแคสติ้งหนังเรื่องใหม่ด้วยนะครับครับสำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากปากของเธอเองดีกว่าครับ
จริงคะ feedback หนัง Only God Forgives เป็นไงบ้าง
ก็ถ้าเป็น feedback ที่ต่างประเทศก็มีมีชอบซะส่วนใหญ่ฝั่งอเมริกาจะชอบเยอะนะคะ เพราะว่าเด็กที่นิวยอร์กส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กเด็กที่เรียนฟิล์มอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในฝั่งเมืองไทยก็จะมีชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งหญิงต้องบอกว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ถ้าคนที่คาดหวังว่าจะได้ดูไรอันกอสลิงแบบแอคชั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะผิดหวัง เพราะว่าตัวเรื่องนี้ถ้าเราเข้าไปดูโดยเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังปรัชญาหน่อยกึ่งกึ่งปรัชญาหน่อยเราจะเข้าใจนั้นก็สำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจแนะนำให้ลองคิดแบบนี้แล้วเข้าไปดูอีกรอบนึงหรือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู ก็คิดว่าเป็นหนังปรัชญาหนังที่ได้ได้แค่ไม่ใช่แค่ว่าได้แค่ความบันเทิงอะค่ะมันจะได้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 เรื่องราวได้ความคิดบางอย่างกลับ
อย่างหลายคนก็บอกว่าในไทยมันดูไม่ค่อยเปรี้ยงสักเท่าไหร่เพราะว่าแบบอย่างโรงก็เข้าน้อยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นหนังอาร์ตค่ะมันเป็นหนังคล้ายๆหนังอินดี้ด้วยซ้ำแต่ว่าความโชคดีก็คือเราเราเราได้ทีมที่เขาอยากให้คนไทยได้ดูหนังแนวนี้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ได้เข้าหลายๆโรงแต่ว่าปกติหนังแนวนี้ก็จะเป็นหนังอินดี้ที่เข้าเฉพาะบางโรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็น้องๆบางคนที่ดูแล้วเป็นอย่างเด็กที่เรียนพวกศิลปกรรมหรือเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็บางคนก็จะแบบชอบมาก แต่บางคนก็จะแบบไม่เข้าใจเลยก็มีไม่ชอบเลยก็มีค่ะดังนั้นหญิงว่ามันเป็นเรื่องของวิจารณญาณวิจารณญาณของคนชม แล้วก็หญิงเข้าใจนะ เพราะว่าตัวหญิงเองเราเองเรายังมีแนวของภาพยนตร์ที่เราชอบและไม่ชอบเลยณปัจจุบันหญิงเองเซ็นสัญญากับทางเอ่อเอ่อ manager ที่ที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังคุยกับเอเจนซี่คือเราต้องบอกว่าในการทำงานที่เมืองนอกเนี่ยจะมี manager หนึ่งบริษัทกับบริษัทเอเจนซี่ซึ่งตอนนี้หญิงคุยไปสามเอเจนซี่แล้วก็อาจจะต้องบินไปคุยต่อที่ แอล เอ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้องดูว่าตอนนี้หญิงรับละครที่นี่ต่อด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงต้องรอเวลา
อาเห็นว่าล่าสุดเหมือนไปเดินห้างไปดูหนังกับพี่อ๋อมกับเราสองจริงหรือเปล่า
เออยังเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปไหนกันสองต่อสองค่ะ
มีได้แบบไปเดินเที่ยวหรือว่าไปห้าง อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะยังไม่มีนะคะ
คือไม่มีโอกาสนี้เลย
ตั้งโหไม่มีเลยค่ะเพราะว่าหญิงตอนนี้หญิงละครสองเรื่องเจ็ดวันแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพยนตร์เรื่องนี้แทรกๆถ่ายอยู่ด้วยค่ะหญิงยังไม่ได้หนังหญิงก็ยังไม่ค่อยได้ดูเลยค่ะใช่
อย่างล่าสุดมันเหมือนมีคนจับเห็นแบบว่ารูปที่พี่หญิงลงกับอ๋อมลงมันคล้ายๆกันแบบอย่างรูปที่กระจกเครื่องบินหรือสถานที่อะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะหญิงว่ามันตัวหญิงเองหญิงถ่ายหญิงก็ไม่ได้คิดอะไรว่าถ้าไปดูใน ไอ จี หญิงก็จะมีรูปแนวนี้เยอะกระจกเครื่องบินนี่เยอะมากเพราะว่าช่วงหลังบินบินตะลุยมาก <laughs> บินในกรุงในเมืองไทยบินอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆขอเคลียร์เรื่องหนุ่มโสมได้ไหมคือมีคนถามเยอะมากหนุ่มโสมนี่จริงๆเลยคือเราเจอกันที่งานนะคะแล้วก็ เขาก็แค่มาขอไลน์คุยกันเราไม่เคยเจอกันอีกเลยเราก็ไม่เคยติดต่อคือเจอกันแค่วันนั้นแล้วก็มีคุยไลน์แล้วก็ระหว่างที่คุยเราก็เหมือนคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันด้วยค่ะเพราะว่าตัวเขาก็งานเยอะแล้วเขาก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเราก็มันก็มันก็เหมือนไม่ได้คุยกันไปเลยมันไม่ได้คบเลยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนด้วยซ้ำอะค่ะคือแค่รู้จักกันแค่นั้นเองใช่
ครับก็เคลียร์กันไปแล้วนะครับกับดาราสาวโกอินเตอร์คนนี้นะครับญาญ่าญิ๋งนะครับซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่ากระแสหนังเรื่อง Only God Forgives เนี่ยไม่ดังเปรี้ยงป้างเท่าที่ควรแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าล่าสุดก็ได้ข่าวว่าเธอก็มีเอเจนซี่รอดึงตัวยืนยัน casting หนังเรื่องใหม่อยู่อีกหลายเรื่องเหมือนกันนะครับก็รอติดตามผลงานของเธอต่อไปนะครับ